What is this? มันคืออีหยังวะ แล้วมันคืออะไร แล้วมันกินยังไง กินกับอะไร แล้วดีอย่างไรนะคะ แม่อ้อยจะมาไขข้อข้องใจให้กับเพื่อนๆค่ะ เผื่อท่านใดที่ยังไม่ทราบนะ แต่สาย healthy เขาจะทราบกันอยู่แล้วนะคะ ว่าเมนูที่แม่อ้อยทำอยู่เนี่ย เป็นเมนูอะไรนะคะ เขาเรียกว่ากรีกโยเกิร์ตโฮมเมดนะคะ กรีกโยเกิร์ตนะคะ จะได้จากการเอานมสดนะคะ ไปอุ่นไปต้มนะคะ หลังจากนั้นนะคะ มาผสมกับโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ เพื่อไปบ่มนมคืนนึง หลังจากนั้นเราก็จะมากรองน้ำเวย์ออกนะคะ เพื่อรีดไขมันกับน้ำตาลนะคะ ออกไปนะคะ เราก็จะได้เนื้อกรีกล้วนๆนะคะ กลายเป็นว่าอาหาร healthy ดียังไง เขาจะมีไขมัน 0% แล้วก็ไม่มีน้ำตาลนะคะ มีโปรตีนสูงกว่าโยเกิร์ตทั่วไปถึง 2 เท่านะคะเพื่อนๆ ที่สำคัญนะ เราจะได้วิตามินนะคะ จากผลไม้นานาชนิดนะคะ ตามที่เราชอบนะ บางท่านจะกินเพียวๆก็ได้นะคะ บางท่านก็จะใส่เมล็ดเจียลงไปด้วยนะคะ แต่แม่อ้อยทำขายนะ แม่อ้อยก็จะเน้นไปที่ผลไม้สดนะคะ รวมทั้งกราโนล่าและน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็จะมีซอสสตรอเบอรี่นะคะ เพื่อเพิ่มความสดชื่นนะคะ ถามว่าวัยไหนทานได้บ้างนะคะ แทบทุกวัยค่ะ ยกเว้นท่านที่แพ้นมวัวนะคะ แพ้ผลิตภัณฑ์นมวัวก็ไม่ควรทานนะคะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะคะ หรือผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักควบคุมน้ำหนักนะคะ เนื้อกรีกโยเกิร์ตนะคะ เวลาเราทานเข้าไปนะ เราจะมีความสุขฟินมากเลยค่ะ เขาจะรู้สึกว่าเหมือนเราทานโยเกิร์ตผสมกับไอศครีม แต่ไอศครีมเนี่ยมันจะมีความเย็นจัดแล้วก็มีความละลายใช่ไหม แต่เนื้อกรีกโยเกิร์ตเขาจะมีความเนียน ละมุน หนึบ นุ่ม ให้สัมผัสไม่เหมือนไอศครีมนะคะ แต่รับรองว่าเวลาที่ทานเข้าไปเราจะรู้สึกฟิน และได้ประโยชน์ที่ดีต่อร่างกายจริงๆค่ะเพื่อนๆ นี่แม่อ้อยเตรียมไปขายนะคะ ไปขายที่ถนนคนเดินนะคะ เซาะกราวบุรีรัมย์นะคะ ช่วงเวลาบ่าย 2 ของเสาร์อาทิตย์เนี่ย แม่อ้อยจะเตรียมจากที่บ้านไป 2-3 กล่องค่ะ หรือไม่ก็ 4-5 กล่องนะคะ เพื่อไปพร้อมขายที่หน้างานเลยนะคะ 1 สกู๊ปเล็ก ขนาดของสกู๊ปเนี่ย 5 เซนติเมตร ถามว่าจะได้กรีกน้ำหนักที่เท่าไหร่นะคะ อยู่ที่ 60 กรัมเลยนะคะ เพื่อนๆกำลังพอดีอิ่มนะคะ ถ้าเป็นสกู๊ปใหญ่นะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง 6 เซนติเมตรนะ จะได้เนื้อกรีกประมาณ 80 กรัมนะคะ เพื่อนๆ การทานกรีกนะ จะทานมื้อเช้าหรือจะทานมื้อเย็นก็ได้นะคะ แทนอาหารมื้อหนึ่งก็ได้นะคะสำหรับผู้ที่ควบคุมอาหารนะคะ เพราะว่าจะทำให้อิ่มนานนะคะ ลดอาการอยากอาหารจุกจิกระหว่างวันได้ดีที่สำคัญนะ เขามีโปรไบโอติกนะ กระตุ้นการขับถ่ายคือดีต่อระบบลำไส้ รสชาติล่ะ รสชาติขึ้นอยู่กับเราจะใช้โยเกิร์ตมากน้อยเพียงใดนะ ถ้าใช้อัตราส่วนที่แม่อ้อยทำเนี่ย จะไม่เปรี้ยวมาก แล้วก็จะไม่มีรสเฝื่อนใดๆเลยนะคะ เวลาทานกับผลไม้เข้ากันสุดๆค่ะเพื่อนๆ ลองทำทานดูค่ะ